พอเข้าหน้าฝนปุ๊บ ปวดแขนปั๊บนี่มีอยู่จริง เทศกาลของการตัดหญ้านี่วนกลับมาอีกแล้วค่ะ หลายคนก็ถามแพทเข้ามาว่าได้ปลูกหญ้าบ่ ตามจริงแล้วหญ้าในสวนทั้งหมดแพทบ่ได้ปลูกเลยค่ะ หญ้าธรรมชาติที่มันขึ้นเอง แค่เฮาอาศัยการตัดดูๆเอา มันก็จะสั้นแล้วก็สะอาดอยู่แบบนี้ตลอดจ้า ส่วนงานในสวนทั้งหมดนี่แพทเป็นคนดูแลเองคนเดียวเลยเนาะ ถามถึงเครื่องตัดหญ้านี่ก็มีทุกไซส์ทุกขนาด จะว่าเป็นเจ้าแม่เครื่องตัดหญ้าเลยก็ว่าได้
มีทั้งไซส์น้อย ไซส์กลาง ไซส์ใหญ่
แต่ที่เห็นแพทใช้ดูที่สุดก็จะเป็นไซส์กลางตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นของยี่ห้อโอซุกะค่ะ OCGT 406 ถ้าเป็นหญ้าสนามหรือหญ้าในสวนแบบนี้แพทก็จะใช้เป็นเส้นเอ็นเอาจ้า แต่ถ้าเป็นหญ้ายาวๆก็จะเปลี่ยนเป็นใบมีดเหล็ก เครื่องตัดหญ้าอันน้อยก็มีเด้อค่ะ แต่ว่ามันก็รู้สึกว่าวงกว้างในการตัดมันก็จะเฮ็ดให้งานเฮานี่ก็เสร็จช้าลงไปอีก ด้วยความที่ดูแลสวนคนเดียวเนาะ เฮ็ดฝั่งพี้ฝั่งพี้เสร็จแล้วฝั่งพุ้นก็ขึ้นอีกแล้ว มันก็เลยเฮ็ดให้คือว่าเฮามีงานอยู่ตลอดนั่นเนาะ งานสวนบ่ขาดมือ พื้นที่สวนของแพทที่แพทเฮ็ดสวนอยู่นี่ก็อยู่ที่ประมาณ 200 ตารางวากว่าๆเนาะ บางคนก็เห็นไปว่าป๊าด พื้นที่อีหยังมาหลาย ตามจริงแล้วพื้นที่มันบ่ได้หลายเนาะค่ะ มันก็จะเป็นมุมนั่นมุมนี่ มันก็เลยเบิ่งคือจั่งว่ามันหลาย เห็นว่าพื้นที่น้อยๆนี่ก็ปลูกได้ทั้งผักทั้งผลไม้ ก็บ่ได้ปลูกหยังหลายปานนั้นเด้ อย่างละต้นสองต้นพอได้เก็บ บางคนก็ว่าอยากเริ่มต้นเฮ็ดสวนคือแพทนี่จะเริ่มต้นจั่งใด บ่ต้องไปรอความพร้อมเด้อค่ะ เพราะความพร้อมมันบ่มีอยู่จริง บ่มีพื้นที่หลายก็ปลูกใส่เข่ง ปลูกใส่กระถางเอา ถ้าตั้งแต่ให้มีพื้นที่หลายๆก่อนจั่งสิเฮ็ด มื้อใดล่ะค่ะจั่งสิมี ขอแค่ลงมือเฮ็ดในสิ่งที่เฮาอยากเฮ็ดน่ะ แค่นั้นก็คือเฮาก็เข้าใกล้ความสำเร็จไปอีกหน่อยแล้วค่ะ